ปิดปากเอาเอาชื่อเอาเอาผ้ารัดปากรัดตัวเพราะอะไรรู้ไหมเจ้าหน้าที่ขึ้นมาจู่โจม เออวันนี้ คือกูผัวกูยังไม่อยู่กูก็ไปมีอะไรใครกูไปใช้ชีวิตกับคนอื่นเดี๋ยวผัวกูกลับกูก็เลิกกับคนนี้แล้วกลับมาหาผัวกูมันก็อยู่ที่ว่าคนข้างในจะจะรับในเหตุการณ์นี้ได้ไหมคือมันการรอมันมันมีการรออยู่หลายแบบแต่ส่วนมากอ่ะ
อืม
ส่วนมากมันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นแหละว่าแทบจะไม่มีใครที่ว่าจะรอด้วยความบริสุทธิ์ใจได้จะรอแบบว่าตัวเองแบบว่า ไม่ผิดต่อคนข้างในเลยอะไรประมาณนี้
อืมครับ ผมสงสัยมานานแล้วนะที่เมื่อก่อนนะคือได้เคยได้ยินข่าวว่าบังเนี่ยเอ่อมีแฟนนะ ตอนที่ติดอยู่ในเรือนจำและมีแฟนเนี่ยมีได้ยังไงครับ
ครับ
ผมก็งงมานานแล้ว
แฟนนี่หมายหมายถึงว่าแม่ของแม่ของลูกมันเหรอ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่แม่ของลูกนะเป็นแฟนแบบแฟนใหม่
ครับ
ในขณะที่เรากำลังติดอยู่ในเรือนจำอะครับ
อ๋อ อ๋อ
อ่ามันมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังสักนิดนึง
ก็คือก็คือจะถามว่าไปไปเจอได้ยังไงอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่
ก็คืออ่าหลังจากที่ว่าแฟนลื่น อ่าแม่ของลูกลื่นไปแล้ว
อ่า ครับ
ลื่นไปแล้วแล้วก็ในช่วงนั้นที่ว่า อ่าในเรือนจำมีเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือมันระบาด
อืม
ทั่วประเทศอะไรประมาณนี้ในช่วงนั้นก็เราก็มีโอกาสได้ใช้โทรศัพท์เหมือนกับเพื่อนๆผู้ต้องขังทั่วไปอะไรประมาณนี้ ก็ ในความเหงาอะนะความเหงาที่ว่า เราอยู่อย่างนั้นก็คือในคุกสมัยนั้นอะ คือมีทุกอย่างนอกยกเว้นผู้หญิงยกเว้นผู้หญิงเรื่องเดียวนอกนั้นก็คือใช้ชีวิตแบบว่า
อืม
เปรมกันสุดๆนะทั้งเกือบทุกท่านเกือบทุกคนคราวนี้ก็คือเรื่องผู้หญิงเนี่ยถามว่ามาได้ยังไงในในช่วงนั้นคือยังว่าเราหาเงินผิดๆได้ง่ายไงแล้วเราก็
อืม อืม
มีเงินอยู่พอสมควรอะไรแบบนี้ก็คือ ก็เหมือนว่าผู้หญิงคนนี้คือลูกน้อง ลูกน้องที่ว่าเป็นคนที่ทำธุระให้อยู่ในในในข้างนอกเนี่ย
อืมครับ
เป็นคนติดต่อให้เป็นคนติดต่อให้เพราะเราเราจะไม่ค่อยคุยกับผู้หญิงมั่ว
อ๋อ อืม
ไม่ใช่ว่าผู้หญิงผู้หญิงเขามั่วนะหมายถึงว่าเราจะไม่คุยส่งเดชเพราะเราไม่รู้ว่าคนที่เข้ามาหาเราเขาต้องการอะไรไง
อ๋อครับ อ๋อเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจไหมแต่เราส่วนมากก็ผู้หญิงที่ว่าผู้ชายอยู่ข้างในแล้วผู้หญิงที่ไม่รู้จักแล้วมาแบบมาคุยด้วยมาอย่างงู้นอย่างนี้ด้วยอะไรก็ก็คือทุกคนก็มาเพื่อผลประโยชน์กันทั้งนั้นแหละประมาณนี้
อ๋อครับ
ก็คือลูกน้องที่อยู่ข้างนอกเนี่ย อ่าเป็นคนดีมากนะเขาจะเซ็นเซอร์ให้ทุกอย่างเขาจะ
โอ้โห
เขาจะไม่ต้องการให้เราไปคุยไปคุยมั่วกับใครเพราะเขากลัวเราจะโดนผู้หญิงข้างนอกหลอกประมาณนี้
อืม
ก็เลยวันหนึ่งก็เลยแซวลูกน้องว่าเฮ้ย กูเหงาว่ะ ลูกน้องลูกน้องข้างนอกก็คือเหมือนน้องชายคนหนึ่งชื่อชื่อนิว
ครับ
เราบอกเฮ้ยนิว
อ๋อ
กูกูเหงาว่ะ
อืมอืมู
ก กูอยากมีคนคุยด้วยอยากมีคนแบบว่าคุยเล่นด้วยอะไรประมาณเนี้ยเพื่อชีวิตมันจะได้ซาบซ่าขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะ
อืม ครับค่ะ
ก็ นิวอาจจะเป็นห่วงเป็นเป็นทั้งห่วงทั้งห่วงเราว่ากลัวเราจะไปโดนผู้หญิงหลอกกลัวเราจะต้องไปโอนตังค์ให้เขากลัวอะไรเงี้ยที่มันซึ่งซึ่งมันไม่มีความจำเป็น
ครับ อืม
ก็วันหนึ่งเหมือนนิวอะไปไปรู้จักคนคนหนึ่งแล้วก็ แนะนำ นิวก็บอกว่าเนี่ยเอ้าก็เสาสีนิวอยู่เกือบทุกวันแล้วนิวก็บอกเอ้าเดี๋ยวผมดูผู้หญิงคนหนึ่งให้
อืม โอ้โห
แต่ตอนนี้ผมกำลังเซ็นเซอร์อยู่ว่าผ่านไม่ผ่านอะไรประมาณเนี้ย
อืม
วันหนึ่งก็นิวเขาก็เลยส่งส่งรูปมาให้ดู ปุ๊บตอนรูปเราก็เอ้ยโอเคดีนะผู้หญิงคนเนี้ยผู้หญิงคนนี้โอเคดีก็ ก็ตกลงที่จะคุยก็ลองได้เบอร์มาก็คุยกัน คุยปุ๊บเขาอีกอาทิตย์หนึ่งเขาก็มาเยี่ยม
อ๋อ
อืมมาเยี่ยมมาตัวตัวจริงน่ารัก
เป็นคนที่ไหนครับ
รู้สึกว่าเขาจะเป็นคน อ่าดั้งเดิมจะเป็นคนทางดำเนิน
อ๋อทางลาดลีทางโน้นนะครับ
ครับทางดำเนินรู้สึกว่าจะเป็น
อืม
ญาติญาติกับตีใหญ่
โอ้โห
ลูกหลานลูกหลานลูกหลาน <laughs> ก็
เป็นเรื่อง
ก็โอเคนะพอคุยกันได้ประมาณสัก อ่าเดือนหนึ่ง
<laughs> อืม
ก็เลยเราเราคิดว่าเอ้าถ้าถ้ารักกันจริงถ้าอะไรอย่างเงี้ยเราจะดูแลทุกอย่างก็คือว่าต้องไปอยู่บ้านเรา
อ๋อ
ไปอยู่บ้านเราก็คือว่าอย่างน้อยก็อยู่ในสายตาพ่อแม่เราสายตาพี่น้องเราอะไรประมาณเนี้ยก็คือเราก็จัดให้ทุกอย่าง ก็รู้สึกว่าจะมาอยู่บ้านเราได้สองปีมั้ง
โอ้โห
สองปีใช้เวลาสองปี
อ่าช่วงนั้นปีอะไรบางคือคือตอนนั้นอะบาง อยู่ในเรือนจำช่วงนั้นอ่านานหรือยังครับที่
อ่า ช่วงนั้นอยู่ในเรือนจำได้ประมาณสักห้าปีแล้วมันรู้สึกว่าเขาจะไปอยู่บ้านเราประมาณปีห้าสาม
อ๋อ อ๋อปีนั้นใช่ไหมเออ
ประมาณปีห้าสามกว่าห้าสี่ไม่ไม่เกิน ก็ไปอยู่บ้านเราก็ไปเยี่ยมเราทุกอาทิตย์แล้วก็โอนตังค์ให้อะไรให้ให้ดูแลทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ ก็ดีนะเขามาเขาก็มาดูแลลูกเรามาอะไรประมาณเนี้ยก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยสร้างปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ถึงจนจนวันหนึ่งที่ว่าเรา เราใช้โทรศัพท์ไม่ได้
อ๋อ
อ่าเรา เราไม่มีไม่มี การที่จะหาเงินได้สะดวกเหมือนเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยเราหลังจากที่ว่าเราโดนอุ้มย้ายมาเรือนจำราชบุรีจากเขาบินมาราชบุรีการที่จะทำอะไรมันก็ตอนช่วงนั้นมันก็ยากลำบากมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยทำให้เหมือนว่าพอติดต่อกันกันยากขึ้นก็ทำให้ห่างๆกันเริ่มจะตอนหลังก็เขียนจดหมายหากันอะไรเงี้ย
อืม
ก็ทำให้ห่างๆได้ด้วยภาวะทั้งการเงินทั้งอะไรประมาณนี้เขาก็ต้องไปดิ้นรนอะไรเพราะเขาก็มีภาระในชีวิตเขาอะไรเงี้ยก็เลย ทำให้ต้องต้องห่างๆกันไปแต่จำได้รู้สึกว่าครั้งสุดท้าย จะดาวน์รถให้เขาไปคันหนึ่ง
โอ้โห
แล้วก็ไปกับรถคันนั้นเลย
โอ้โห เฮ้ยบางผมผมถามนิดนึงนะว่ามันมันมัน มันมีการไว้เนื้อเชื่อใจกันยังไงทั้งทั้งที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนถึงเราจะคุยกันก็ตามเนี่ยแต่ว่าในโดยส่วนใหญ่เนี่ยชีวิตข้างนอกก็ยังไม่เคยสัมผัสกันจริงๆจัง
ครับ ใช่ครับใช่ใช่
แต่เรามีความ อะไรเอ่ยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรากล้าที่จะให้เขาขนาดนั้น
คือ ถ้าเราไม่คิดอะไรเยอะมันเหมือนมันก็เหมือนเราซื้อความสุขอะ
อ๋อครับ
ถูกไหมคุณพุ คือแต่ถ้าเราคิดอะไรเยอะเราเราก็ไม่สามารถคุยกับใครได้เลยผู้หญิงที่ที่ตอนที่เราอยู่ข้างในถูกไหมแต่ถ้าเราไม่คิดอะไรเยอะคือว่าเอ้า
อ๋อ อืม
ก็คือก็ลองดูก็ลองดูสมัยนั้นคือว่าเราก็คิดว่าเราก็อยู่ในเรือนจำเราก็แน่แล้วเราก็แน่แล้วก็คือว่าไป เราก็คิดว่าเราก็มีคนที่คอยดูแลให้ทุกอย่างเราก็อยากรู้ว่ามันจะคลาดสายตาเราไหมเราเราก็คิดอย่างเงี้ย
โอ้โห
แล้วก็ก็ ก็เราก็คิดว่าในในในการคุยกันแล้วในความรู้สึกก็เรารู้สึกว่าเขาก็รักเราในระดับหนึ่งแต่ด้วยวันหนึ่งที่มันมันมันอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมแล้วมันก็เลยมีองค์ประกอบอะไรที่ทำให้ให้ให้ต้องห่างกันไปให้ต้องห่างกันไปก็คือรู้สึกรู้จะปี
อ่าฮะ
ห้าเจ็ดหรือห้าแปดห้าเก้านี่แหละรู้สึกเขาจะไปแต่งงาน
อ๋อครับ
ใช่เขาจะไปแต่งงานใหม่ก็ ถามว่าตอนนั้นเสียใจไหมก็ยังเฉยๆนะเพราะว่าเพราะเคยเคยเหมือนว่าผ่านในวันวันที่เสียใจมาแล้วอะไรประมาณนี้ ก็คือเรา ก็เคยตั้งความหวังไว้อะไรเงี้ยแต่ถามว่า ไอ้วันที่ วันที่เราจะออกอ่ะกับระยะเวลาที่ว่าเราคุยกันเนี่ยมันที่เราจะออกอ่ะมันมันนานมากไงสมมุติเรารู้จักกับเขาตั้งแต่ปีห้าสาม
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าปีห้าห้าหกเราออกแต่เราปล่อยหกสี่
โอ้โห
ถ้าว่าถ้าเขารอรอเราสิบเอ็ดปี ใช่คุณภู
<laughs> มันยากนะผมว่ายาก
ใช่แล้วมันมันคือมันต้องมีปัจจัยเรื่องอะไรหลายๆอย่างทั้งเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรเงี้ย
เข้าใจครับ อืม
แต่ถ้าเรามีเงินเหลือสักร้อยล้านอะไรเงี้ยทิ้งไว้ให้เขาสิบล้านรอเราสิบเอ็ดปีมันก็ไม่แน่
อ่า
แต่ใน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 การรอในรูปแบบต่างๆต่างๆของของแฟนของคนในเรือนจำอ่ะมันก็มีรูปแบบในการรอแตกต่างกันไป คนเราบอกว่าแฟนรอใช่รอรอแบบไหน รอแบบว่าเออกูรอมึงนะมึงออกมาก็มาอยู่กับกูแต่เวลาที่กูรอเนี่ยกูมีคนอื่นนะ
อืม ก็ได้
นั่นนั่นคือการรอนั่นคือการรอแบบหนึ่งแต่คนผู้ชายอ่ะ จะคิดไหมว่านั่นคือการรอ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ก็อยู่ที่ใครจะรับได้ไม่ได้ก็คือประมาณว่าเออวันนี้ คือกูผัวกูยังไม่อยู่กูก็ไปมีอะไรใครกูไปใช้ชีวิตกับคนอื่นเดี๋ยวผัวกูกลับกูก็เลิกกับคนนี้แล้วกลับมาหาผัวกูมันก็อยู่ที่ว่าคนข้างในจะจะรับในเหตุการณ์นี้ได้ไหมคือมันการรอมันมันมีการรออยู่หลายแบบแต่ส่วนมากอ่ะ
อืม
ส่วนมากมันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นแหละว่าแทบจะไม่มีใครที่ว่าจะรอด้วยความบริสุทธิ์ใจได้จะรอแบบว่าตัวเองแบบว่า ไม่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 ผิดต่อคนข้างในเลยอะไรประมาณเนี้ย
อืมครับ
ก็คือ ก็อยากอะให้เรื่องนี้เรื่องนี้ เป็นเป็นสิ่งที่เตือนใจของของคนที่กำลังคิดว่าตัวเองกำลังทำสิ่งผิดๆอยู่อะให้คิดว่า วันหนึ่งอะถ้าคุณพลาดเมื่อไหร่น่ะ คุณไม่ต้องห่วงเลยคนที่อยู่ข้างๆคุณอะแฟนคุณหรือเมียคุณอะไรอะ น้อยคนมากที่จะต้อง จะต้องมานั่งรอคุณเพราะเขาก็ต้องมีชีวิตของเขาที่ดำเนินชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณไม่อยากเสียคนที่คุณรักไปอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องคิดแล้วว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันมันดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะ
อืม
อย่างที่ที่บางเคยบอกในหลาย อี พี ก็คือว่าสิ่งที่คนข้างในอ่ะเขาเขาอยากได้มากที่สุดโหยหามากที่สุดคือการได้อยู่กับคนที่เรารัก ประมาณนี้
ครับผม บางทีนี้ผมถามนิดนึงครับวันนั้นพอดีว่าไปเจอใน TikTok นะมีน้องคนหนึ่งนะฮะพูดถึงบางว่าอะไรที่มีการแทงกันนะฮะแทงกันในห้อง แล้วบอกว่าแทงขาแทงขาอย่างเดียวมันมันคือยังไงเหตุการณ์วันนั้นเล่าให้ฟังสักนิดได้ไหมฮะ
อืม ใช่ใช่น้องที่อยู่ที่อยู่ราชบุรีไหม
น่าจะเป็นน้องที่ราชบุรีใช่จำไม่ผิดน้องที่พูดถึงบางวันนั้นนะว่าเอ้ยบางเบนซ์มีการแบบไฟแทง อะไรสักอย่างนะฮะ
อ๋อเหตุการณ์วันนั้นนะที่น้องราชบุรีพูดอ่ะน้องรู้สึกว่าน้องจะเป็นน้องอู๊ดน้องอู๊ดเด็กดำเนินเด็กดำเนินที่ว่า
อืมครับ
เหตุการณ์นั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่บางเคยเล่าเคยเล่าไปแล้วใน อี พี อี พี ก่อนๆเรื่องที่ว่าบางต่อคดีหกปีแปด มันไม่ใช่ไฟห้องไฟห้องมันอีกเรื่องนึงที่น้องเห็นก็คือว่าที่ว่ามีเรื่องกับบางเรื่องโพยบอลเรื่องอะไรเงี้ยคือที่ว่าแทงขาจริงๆแล้วเราก็
อืม
ไม่ได้ตั้งใจจะแทงขาสักเท่าไหร่หรอกแต่คือว่า
อืม
มันเหมือนว่าวันนั้นนะที่เราไปแทงอะเราตกลงกันแล้วว่า จะไม่เอาถึงตายจะแค่สั่งสอนไง
อ๋อ
จะแค่สั่งสอนเพราะเราคิดแล้วคดีนี้เราไงก็ต้องรับไงเราคิดว่าเราจะให้ลูกน้องให้อะไรน้องๆมารับไม่ได้
อ๋อก็ก็ก็คือท้ากันเลยอะปิดห้องเลยมาเรื่องไง
ไม่ใช่ไม่ใช่เหตุการณ์นี้ก็คือเหมือนว่าพอเราเราไล่แทงไปวันนั้นแล้วเขาล้ม
อ๋อ
เขาล้มแล้วเราเข้ามาถึงทีหลังเราแทงปากเขาไปทีหนึ่ง
อืม
แทงปากเขาไปทีหนึ่งแล้วเหมือนว่าเราจะแทงตัวแทงอะไรนี่แหละแล้วเหมือนว่าเขาห่อตัวห่อตัวเอาเท้ากันอะไรประมาณนี้มันก็เลยไปโดนขาสองทีได้มั้งประมาณนี้แหละ
อ๋อ อืมเป็นอย่างนั้น
มัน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 ไม่ใช่ว่าเหมือนว่าเราตั้งใจจะแทงขาก็ตั้งใจจะแทงทั่วไปนี่แหละแต่จังหวะว่าจังหวะว่าเขาเอายกเท้ากันยกแขนกันอะไรมันก็เลยเข้าแขนเข้าขาบ้าง
มีลูกกันลูกอะไรขึ้นมา
ครับครับประมาณนั้นก็เลยคนภายนอกไงคนที่อยู่รอบนอกคงเห็นไกลๆอย่างเงี้ยเขาก็คงคิดว่าเราแทงขาแทงขาอะไรเงี้ยจริงๆก็
อ๋อ
ไม่รู้จะแทงทำไมขาแทงให้ได้อะไรประมาณนี้
อืมเป็นอย่างนี้เองครับผม แล้วมีเหตุการณ์ต่อจากนั้นไหมครับหลังจากเหตุการณ์แทงขาครั้งนี้นะฮะ มีเพิ่มเติมไหมบาง
ก็อย่างที่พูดถึงไอ้เรื่องอะไรไฟห้องอะเหรอ
อ่าเออเออแล้วแล้วมีเหตุการณ์ที่
ไฟห้อง
ไฟห้องอะครับอันนั้นอะบังพอจะขยายความตรงนี้ได้ไหมฮะ
ครับ อ๋อเรื่องไฟห้องนี่มันเป็นเรื่องก่อนเหตุการณ์นี้เรื่องเหตุการณ์นี้มันมาเกิดที่เรือนจำกลางราชบุรีแต่เรื่องไฟห้องห้อยไฟห้องแทงเนี่ยมันเกิดที่เรือนจำกลางเขาบิน
อ๋อ อ่ะครับ อ๋อคนละ
เมื่อประมาณประมาณปีห้าสี่ต้นปีห้าสี่ได้จำได้ตอนนั้น
อืม ครับ
ก็คือ คำว่าไฟห้องเนี่ยหมายถึงว่า จริงๆเรานอนอีกห้องหนึ่ง เรานอนสมมุติว่าเรานอนห้องยี่สิบ
อืม
แต่เราไฟตัวมานอนห้องยี่สิบเอ็ดเป็นการสลับตัวกับเพื่อน
อ๋อ
เพื่อจะมาเคลียร์ปัญหาอย่างหนึ่งที่ที่ห้องอีกห้องหนึ่ง ก็เลยให้ลูกน้องเราไปนอนห้องเราแทนแล้วก็เรามานอนห้องนี้แล้วก็มีการเมื่อก่อนมันจะเป็นมีการนับยอดคือยอดคนครบก็จบ
อ๋อแค่นั้นเอง
ประมาณนั้น แล้วสมัยนั้นน่ะที่เจ้าหน้าที่ท่านเจ้าหน้าที่ท่านอาอาจจะตรวจ ตรวจไม่รู้ก็คือว่าสมัยนั้นน่ะในในในบล็อกในบล็อกห้องน้ำอ่ะ
อืม
อ่าบางเรือนจำอ่ะเขาจะอนุญาตให้มีคล้ายๆกระสอบอ่ะปิด
อืม
ปิดเข้าใจไหมปิดเพื่อไม่ให้นั่งเห็นตอนนั่งทำ ปัสสาวะนั่งขี้นั่งอะไรก็แล้วแต่ <laughs> เวลาตรวจเช็คยอดเขาก็จะใช้มือยกอย่างเดียว ยกขึ้นมาให้สูงฝากระสอบแล้วเขาก็จะรู้ว่าใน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 บล็อกมีมีคนอยู่หนึ่งคน
อ๋อ อ๋อ
ก็คือยอดในห้องมันก็ครบพอครบเขาก็ไปนับห้องอื่นต่อ
ยอดครบ อืม
คือในวันนั้นน่ะ บางได้ทำธุรกิจธุรกิจหนึ่งก็คือว่านำสิ่งไม่ดีเข้าเรือนจำ และคนที่มีปัญหากับบางนี่ก็คือว่าเป็นญาติของคนที่
อืม
เอาสิ่งไม่ดีมาส่งให้บางที่เรือนจำและบางสืบทราบมาว่า
อ๋อ
ของที่ที่มาถึงอ่ะมันรู้สึกปริมาณมันไม่เท่ากับที่บางเอาไปให้ เข้าใจบางก็ไปสืบสาวเราเรื่องว่าทำไมมันหายไปไหน
อืม
ก็เลยก็เลยคร่าวๆว่าเหมือนว่าญาติที่อยู่ข้างในเนี่ย
อืม
สั่งไปที่ข้างนอกว่าให้แอบตอน แอบตอนก็คือเหมือนแอบแบ่งแบ่งออกไปหน่อยไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
มาพอเราสืบทราบรู้เราก็เกิดความว่าเฮ้ย มันมันสมควรไหมอะไรอย่างเงี้ยขอเราดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ตอนนั้นรู้สึกว่าเราจะขังห้อง ขังห้องก็คือการที่ไม่ได้ลงห้องคือเหมือนขังซอยแต่เราขังอยู่ในห้องที่มีผู้ต้องขังแต่ผู้ต้องขังคนอื่นลงมาอยู่ข้างล่างแต่ว่าเราต้องอยู่ข้างบนเราไม่ได้ลงเราต้องอยู่ข้างบนยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนนั้นจำได้ว่าใส่ตวนแปดโล
อ๋อ โอ้โห
ที่ว่าไปไล่แทงเขาข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาอยู่ซอย อยู่ห้องอยู่ขังห้องอยู่กับลูกน้องห้าคนแล้วก็บอกลูกน้องว่าวันนี้เดี๋ยวกูจะไปนอนอีกห้องหนึ่ง
อ๋อ
เพื่อจะไปเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้ ก็ ให้ลูกน้องเราที่อยู่ห้องนั้นมานอนห้องเราแทน เวลานับยอดปุ๊บเราก็ไปเข้าในนั่งในบล็อกแล้วเราก็ยกมือวันนั้นจำได้เอาเหล็กเข้าไปวางไว้ในห้องนั้นหนึ่งอัน ก็
เอาบางถามนิดนึงนะว่าตอนเหล็กที่เอาเหล็กเข้าไปวางอ่ะเอาเข้าไปวางตรงไหนยังไงครับวิธีการเข้าไปวาง
ครับ ก็คือมันไม่มีการมันไม่มีการจู่โจมไม่มีการค้นอะไรเราก็จะไว้ตรงไหนก็ได้ปกติจะซุกไว้ตรงไหนก็ได้แต่วันนั้นเราจำได้เราไว้ใต้ผ้าคีริ้วหน้าบล็อก
อ๋อ อ๋อครับ
เราก็วางไว้เราก็แค่แค่รอนับยอดเสร็จเราก็ฟ้าแล้วก็เดินไป
อืม อืม
รู้สึกว่าคนที่มีปัญหากับเราจะอยู่หน้าห้องรู้สึกรู้สึกแล้วคือตอนแรกเขาจะไม่ยอมขึ้นห้อง
อืม
เหมือนเหมือนมีคนไปบอกอ่ะเขาจะไม่ยอมขึ้นห้องเพราะเขากลัวขึ้นมาแล้วจะตายอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
แต่ด้วยเหมือนว่ามีคนไปคล้ายๆว่า ไปเกลี้ยกล่อมให้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะนั้นก็พอดีจังหวะวันนั้นนะห้องนั้นน่ะคือห้องของคู่คดีเราด้วยคือโอ่งโอ่งก็อยู่ห้องนั้นเขาก็พยายามขอร้องโอ่งให้ช่วยคุยกับเรา
อืม อ๋อ
แต่คราวนี้โอ่งในในยังไงก็ไม่เข้าข้างคนอื่นอยู่แล้วถ้าทำผิดก็ต้องตามนั้น
ครับ
ก็วันนั้นพอนับยอดเสร็จเจ้าหน้าที่เดินไปได้แป๊บหนึ่งก็ บางก็ออกจากจากบล็อกมาแล้วก็หยิบเหล็กเดิน
อืม
ตวนก็ดังโค้งเค้งโค้งเค้งเดินมาถึงปุ๊บก็ มันมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งคนเมืองกาญซึ่งเราเรารักเคารพนับถือกันแล้วเขากินอยู่กับคนเนี้ย
อ๋อ
คนนี้ซึ่งเป็นเป็นอิสลามรู้สึกว่า ไม่แน่ไม่แน่ใจอาจจะไม่ใช่อิสลามอาจจะเป็นคนกรุงเทพหรือคนทางใต้ผสมกันอะไรประมาณนี้คนคนคนนี้
อ๋อครับ
ก็ พี่ที่สนิทกับเราคนเมืองกาญก็ขอบอกเบนซ์มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ไม่ใช่จริงก็ได้เราก็เลยบอกงั้นมานี่ตามมานี่
อืม
ก็เดินตามมาหน้าห้อง เราก็จับคอ
อืม
นั่งหันหลังมาจับคอกด คนนั้นเขาพอรู้ว่าเราจะแทงเขาก็ จับยึดเหล็กเราไว้อะ
อืม
บอกบังฟังผมก่อนบังฟังผมก่อนจนผมว่าลูกน้องผมมาช่วยจับแล้วผมกด ผมเอาเหล็กเหล็กกดไปที่คอเนี่ย นั่งผมนั่งค่อมแล้วผมเอาเหล็กกดไปที่คอเพราะให้กันนอนฟั่ม
เข้าไหมตอนนั้น
ก็มันก็เข้าอ่ะเข้าไปไปส่วนกดเอาไว้อ่ะกดลงปลายปลายเหล็กมันก็เข้าไปในเนื้อ
อืมกดไม่ให้ไป
แล้วกดไว้ เราพูดคำว่า มึงพูดมา มึงเอาของกูไปเท่าไหร่ถ้ามึงโกหกแม้แต่คำเดียวมึงตาย
อือหือ
เราบอกคนเนี้ย มึงเอาของกูไปเท่าไหร่สิบจีครับ
โอ้โห
พูดเลยสิบครับ ครั้งแรกไปเท่าไหร่ห้าครับครั้งสองไปเลยสิบห้าครับคือพูดความจริงทุกอย่าง
อืม
จนคนที่อยู่ด้วยอ่ะผมหันไปมองหน้าเขาเขาส่ายหน้าเลย เพราะทุกอย่างความจริงออกจากปากเขา
อืม
คราวนี้ปุ๊บเราก็นั่งจิ้มเลยเอาเหล็กจิ้ม จิ้มจิ้มคอจิ้มหลังจิ้มคอจิ้มหลังมึงทำอย่างนี้ทำไมมึงทำอย่างนี้ทำไม จิ้มแล้วจิ้มอีกหลังก็เลือดซิบเลือดซิบออกเลือดซิบออกเลือดซิบออก อ่ามีลูกน้องลูกน้องเราอยู่ในห้องนั้นคน
อืม
ก็หยิบมีดมา ยกคอขึ้นแล้วกำลังจะปาดคอ
โอ้โห
จะปาดคอเราบอกว่าเดี๋ยวก่อน วันนั้นเราบอกว่าเดี๋ยวก่อนยัง ยังไม่ให้ทำเพราะเราตอนนั้นเราใจนั้นตอนนั้นเราใจเราเรายังไงเราก็ไม่ปล่อยไว้ เราคิดว่าเราวางแผนว่า เราจะจับเขาแขวน ในตอนนั้นอ่ะ
คือคือแขวนในห้องเลย
ใช่จะจับจะจับแฝงในห้องมันมันมันจะเป็นการที่ว่าเราสู้คดีแล้วหลุดไง
โห
แต่คราวนี้เรามานั่งคิดหลายอย่างหนึ่ง
อืม
เราไม่ได้อยู่ห้องนั้นแล้วเราไปอยู่ห้องนั้นได้ยังไง
โหยาวเลย
เข้าใจไหม แล้วในห้องเนี่ยถ้ามีคนหนึ่งอ่ะ เอาตัวรอดแล้วพูดขึ้นมา เราจะโดนทั้งแหกหักจะโดนทั้ง ฆ่าโดนทั้งหลายๆกระทงใช่
เจตนา เจตนาฆ่าวางแผนก่อนฆ่าอืม
ใช่ใช่วางแผนใช่แล้วก็จะมีคนเดือดร้อนกับเราอีกเยอะแต่คืนนั้นก็คือว่า
อืม
อย่างน้อยก็ ก็กำลังคิดอยู่ชั่งใจอยู่ว่าจะเอายังไงผู้ก็ดีก็ถามว่าเบนซ์จะเอายังไง โดยจังหวะพอดีกับที่แบบว่าเรากำลัง เค้นกำลังสอบหลายๆหลายๆอย่าง ปุ๊บเขาก็หันมาจับเหล็กเราไว้พอจับเหล็กกับมืออีกมือเราก็ต่อยหน้าต่อยหน้าเชื่อไหมแบบ
โอ้โห
ฟันนี่หลุดหลุดเกือบหมดเลยนะ เราเลาะฟันนี่เกือบหมด
โอ้โห
แล้วก็ แล้วก็หน้านี่แบบปูดแบบจำไม่ได้เลยแล้วเราก็จับให้ลูกน้องจับเอามือไขว้หลังแล้วเอาเชือกมัด ปิดปาก
โห
ปิดปากเอาเอาชื่อเอาเอาผ้ารัดปากรัดตัวเพราะอะไรรู้ไหมเจ้าหน้าที่ขึ้นมาจู่โจม
อ๋ออันนั้นช่วงเวลากี่โมงครับช่วงนั้น
ช่วงประมาณถ้าขึ้นห้องได้สักพักกับเพิ่งห้องได้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนั่นแหละ
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ขึ้นมาจู่โจมแต่จู่โจมห้องตรงข้าม
โอ้โห โอ้
โอ้ตอนนั้นคิดเลยเอาแล้วชิบหายแล้วถ้าถ้าถ้าคนนี้รู้ว่าเจ้าหน้าที่ขึ้นมาแล้วล้อมขึ้นมาเราซวยแน่
เอาบังแล้วจู่โจมนี่ขึ้นมาบนเรือนนอนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ขึ้นมาขึ้นมาห้องตรงข้าม
อ่า
ขึ้นมาห้องตรงข้ามตอนนั้นเราก็
อ่า
เรารู้แล้วว่าจู่โจมขึ้นมาปุ๊บเราก็จับผูก มือไขว้หลัง
อือหือ
ผูกแล้วก็เอาเอาเอาเสื้อเสื้อมัดปากไว้มัดปากไว้แล้วก็
โอ้โห
คือตอนนั้นก็เลือดเลือดก็ไหลนะเลือดฟันเลือดอะไรก็ไหลแล้วก็ความจำเป็น ปุ๊บเราก็เอาเอาเอาตัวคนเจ็บเนี่ยเข้าไปยัดอยู่ใต้ทีวี
โอ้โห
ไปยัดอยู่ใต้ทีวีแล้วมัน มันไม่รู้ความเกือบซวยอ่ะแต่ตอนนั้นตัวบังอ่ะไปนอนคุมโปงอยู่หลังห้องแล้ว
อืม
แล้วก็มีมันเป็นธรรมดาเวลาจู่โจมเนี่ยเจ้าหน้าที่หลายๆคนเขาก็จะเข้าไปจู่โจมในห้องแล้วก็มีบางคนที่เดินตรวจอยู่หน้าห้อง
อ๋อ
แล้วคนนั้นเนี่ยเขาก็เดินเล่นดูห้องนู้นนี้แล้วเขาก็มาแวะห้องเรา เขาก็มายืนชะโงกดูว่าคนหน้าทีวีทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหไม่เห็น
แล้วตอนนั้นเป็นไงที่ที่จู่โจมชะเง้อเข้าไปมอง
โอ้ตอนนั้นตอนนั้นเราก็แอบแอบมองอยู่แล้วก็ใจเราก็ตุบๆเอาแล้ว พระมาแล้วกูเราคิดอย่างเงี้ยนะเราคิดว่าเอาคงจะเกมแล้วแหละอะไรเงี้ยแต่ปุ๊บเขามองปุ๊บแล้วเขาก็เดินไป
<laughs> อืม อ่า
พอเดินไปเราคนนี้เราก็รอลุ้นว่าเขาจะไปจู่โจมห้องไหนต่อทุกทีมันจะต้องจู่โจมอย่างน้อยสองถึงสามห้อง
อ่า อ่า
ปุ๊บพอจู่โจมเสร็จปุ๊บเขาลงเลย
อืม
พอลงเลยคนนี้เราก็เลยโล่งโล่งปุ๊บเราก็เอาคนนี้มาจัดการต่อ ในความที่ความด้วยความโมโหเราตอนนั้นเราเหมือนว่าหยามกันหยามกันก็คือเหมือนว่า เราดีด้วยทุกอย่างดีทั้งทั้งญาติเขาทั้งคนทั้งนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่เขากลับมาทำกับเราแบบนี้ ก็เหมือนว่ายักยอกเราอ่ะยักยอกเราเราก็เสียหายเยอะถ้าคิดเป็นเงินก็คงหลายแสนเหมือนกันที่ยักยอกไป
อ๋อ อืม
ก็ พอวันนั้นก็ก็ซ้อม ซ้อมเพื่อว่าหนึ่งจะให้หาเอามาคืนเรา
โอ้
เอามาคืนเราเขาก็เราก็เลยให้โอกาสเขาได้ใช้โทรศัพท์ ใช้โทรศัพท์เขาก็โทรไปหาเพื่อนเขา
อืม
อีกอีกอีกแดนหนึ่ง แล้วก็คุยว่าขอ เอาเอาของเนี่ยมาจำนวนหนึ่ง ทางนู้นก็เลยตอบตกลง
อืม
ว่าจะเอาให้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ด้วยความที่ว่า เรารู้แล้วคนเนี้ย ที่ไปเอาของของเขาเนี่ยก็คือจะไปโกงเขามาให้เราเข้าใจไหมในฟาร์มที่ตอนนั้นเรา
อืม
เราเราไม่ชอบในการพฤติกรรมอย่างนี้เราก็เลยหยิบโทรศัพท์มาแล้วก็คุยกับทางนู้นบอกว่า อ่านายชื่ออะไร เราก็บอกเราชื่อบังเบนนะ บอกนายจำไว้นะ ของที่คนนี้สั่งไปเมื่อกี้คือของที่เขาจะโกงนายและเอามาให้นี่ เพราะเขาโกงของนี้ไปเขาโทรไปโกหกนายเพื่อจะเอาของมาให้นี่
โอ้โห
ให้นายรู้ไว้ว่าไอเนี่ยมันเลวมัน มากขนาดไหน เราก็เลยบอกทางนู้นซึ่งเราไม่เอา
อ๋อก็คือบังก็คล้ายๆว่าบังนี่จะรู้รู้เกมก่อนใช่ไหมเลยรีบโทรไปสกัด
ครับ
ขอคุยด้วยตอนนั้นเลย
ก็คือก็คือเราก็นั่งฟังอยู่เราก็นั่งบังคับให้พูดอยู่แต่คุยไปคุยมาเหมือนเหมือนว่าคนเรามันคงจะมีจิตใต้สำนึกอยู่บ้างไงเราก็เลยคิดว่าเอ้ย
อืม อืม
จะไปโกงคนอื่นอีกต่อเพื่อมาให้เราอะไรเงี้ย ทั้งทั้งที่ เราจะเอาก็ได้ เข้าใจไหม
เราก็
เราก็เลยแต่เราในความรู้สึกเราเราไม่เอาดีกว่าก็เลยคุยกับทางนู้นบอกให้รู้ว่าพฤติกรรมของคนเนี้ยมันมันชั่วขนาดไหนประมาณเนี้ย ก็คนนี้คนนี้ก็ก็เลยตัดสินใจว่า
อ๋อ
ตอนแรกจะไม่เอาไว้ แต่ด้วยด้วยด้วยเหตุบังเอิญด้วยคนเรายังยังไม่ถึงคาดหรือชีวิตอะไรประมาณเนี้ยก็คือว่ามีคนในห้องคนที่บอกว่าเป็นรุ่นพี่เราที่เรานับถือคือคนเมืองกาญเนี่ย
โอ้โห
เขาก็ไม่อยากให้ให้ให้บังเนี่ยทำอะไรถึงขนาด มากไปกว่านี้เขาก็เลยโทรไปหา
อ๋อครับ
ลูกหาเมีย ลูกหาเมียของของของคนคนที่โดนเราเนี่ย
อืม
เพื่อให้โทรมาขอร้องอ้อนวอนเรา พักเดียวผู้หญิงแม่กับลูกก็โทรมาหาเราซึ่งเขาสนิทกับเราไง
อ๋อ อืม
เขาสนิทกับเราเพราะยังได้เคยช่วยเหลือกันอะไรประมาณเนี้ยเขาก็โทรมาร้องห่มร้องไห้บอกขอชีวิตแฟนเขาขอชีวิตพ่อเขา
อืม
เขาบอกว่าจะให้เขาทำยังไงก็ได้เขาบอกเขายอมรับว่าว่าผัวเขาว่าเลวพ่อเขาว่าเลว แต่ว่าจะ จะทำยังไงไงก็ได้คือขอให้ให้ไว้ชีวิตอะไรเงี้ย เราด้วยความที่แบบเออคนเราเคยมีบุญคุณต่อกันอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าโอเค ผม ผมไม่ไม่ไม่ทำอะไรไปมากกว่านี้หรอกแต่ให้เข้าใจด้วยว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันเพราะอะไรเขาบอกว่าถ้าเรื่องอื่นน่ะก็คือบางเต็มที่เลยนะไม่ว่าหนูไม่ว่า
อืม ครับ
หนูหนูเข้าใจทุกอย่าง ก็ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งก็มีอยู่ครั้งหนึ่งคือผู้ชายคนนี้ กลับมาเล่าให้ฟังว่าเหมือนว่า ไปเล่นมากหรืออะไรมากเนี่ยติดหนี้ติดสินแล้วก็ลูกสาวมาเยี่ยมมาลูกสาวพูดคำว่า พ่อจะต้องให้หนูไปขายตัวมาให้พ่อไหม
โอ้โห
พอเราได้ยินคำนี้มีคนเล่าให้เราฟังแล้วเรานั่งว่าเสียเลยเราบอกว่าลูกสาวพูดขนาดนี้ยังไม่เลิกอีกเหรอ ประมาณนี้มันก็เลยเป็นเป็นความรู้สึกว่าอยากจะสั่งสอน ให้ให้เขาให้เขาคิดได้อะไรประมาณนี้
อืมครับ
อุ้ย สุดยอด ใส่เห็ดด้วยนี่ต้มยำปลาคัง
โหปลาเนื้อแน่นมากนะ
นี่ปลานี่เนื้อจะจ้าบอกเลยว่าเนื้อจะจ้าแล้วเนื้อของจริง
เนื้อ ชิ้นเบลเลอร์
นี่ชิ้นเบลเลอร์นุ่มๆปลาคังนะครับปลาคังมังการเลยของแท้
อืมอืม
ไม่ใช่แป้งนะ
ไม่ใช่แป้งไม่ใช่แป้งแน่นอน โอเค